กัดแล้วครับ ส่งสายนะครับผมกอสายตึงงัดเลยครับนี่ครับอยู่ครับ <coughs> เป็นปลาช่อนนะครับ เต็มเต็มเลยครับ ตัวนี้มิดเลยครับ เป็นกบยางแก้คันนะครับผมตัวนี้เป็น ตัวอย่างนะครับเป็นต้นแบบเอามาเทสดูเพื่อปรับปรุงคุณภาพนะครับ ตีไปไม้เดียวเองแสดงว่าตรงนั้นมีตัวอยู่พอดีครับ ที่ลงไปกัดเลย โอเค นี่ครับ มิดเลยครับ กับปลาช่อนนะครับไซส์ไม่โตเท่าไหร่ครับ พอดีคำครับผม ฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คัน สุดยอดมากครับ